มาต่อที่เรื่องราวของแบดมินตันนะครับ ทางโค้ชคิมจียุนครับ โค้ชหญิงผู้เปลี่ยนแปลงให้กับเมซ้าย ศุภนิดาเกตุทองกลายเป็นนักแบดมินตันชั้นนำของโลกนะครับ ไปติดตามได้จากรายงานครับ
ความสำเร็จของเมซ้ายศุภนิดาเกตุทองที่ปลดล็อกตัวเองคว้าแชมป์แรกในทัวร์นาเมนต์ บี ดับเบิลยู เอฟ ระดับ ห้าร้อย ได้เป็นรายการแรกในชีวิตในศึก โตโยต้า ไทยแลนด์ โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ก่อนจะมาคว้าแชมป์ ไทยแลนด์ โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ พัฒนาการของเมซ้ายศุภนิดาดีขึ้นผิดหูผิดตาทั้งเกมรับเกมรุกและพละกำลังจนก้าวไปรั้งมืออันดับ สิบหก ของโลกและได้โควต้าเป็นหนึ่งใน สิบหก นักตบลูกขนไก่หญิงตัวท็อปของโลกที่ได้เข้าร่วมมหกรรมโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย ด้วยฟอร์มการเล่นที่เส้นกราฟกำลังขึ้นแบบสุดขีดจนส่งผลให้เมซ้ายศุภนิดาก้าวเป็นมือหนึ่งของนักแบดมินตันสาวไทยแทนที่ของรัชนกอินทนนท์ที่ถือครองมานานร่วม เจ็ด ปีพร้อมกับขึ้นเป็นมือ สิบสอง ของโลก ความสำเร็จทั้งหมดนั้นมาจากการทำงานหนักของตัวนักกีฬาและผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างคิมจียุนโค้ชหญิงชาวเกาหลีใต้ที่เข้ามาดูแล ซึ่งคิมจียุนผ่านการคุมนักแบดมินตันระดับโลกหลายคนทั้งซังจียุนอันแซยองและพาพีวีสินธุคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ ได้เป็นผู้เข้ามาปรับเปลี่ยนเมซ้ายศุภนิดาในหลายๆด้านจนก้าวประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่
ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เมย์ได้เจอโค้ชคิมนะคะเขาก็ มาเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างในในตัวเมย์ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมในจุดในจุดที่เมย์ยังยังไม่ดีแล้วก็เพิ่มเติมในจุดที่เรามีอยู่แล้วให้ให้มันดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือนอกสนามโค้ชคิมเป็นคนที่ดูแลเมย์ดีมากๆค่ะ ก็อย่างแรกเลยค่ะจะเป็นรูปแบบของเกมรับค่ะโค้ชคิมก็มาช่วยเสริมให้เกมรับเรา พัฒนาการดีขึ้นค่ะแล้วก็ ลูกบุกของเรามีความหนักขึ้นแล้วก็ความเร็วของเราก็มีความเร็วขึ้นเช่นกันค่ะ
การคว้าแชมป์โตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นบันไดความสำเร็จขั้นแรกๆในการทำงานร่วมกันระหว่างเมซ้ายศุภนิดาเกตุทองกับโค้ชคิมจียุน หลังจากนี้ยังมีโปรแกรมที่สำคัญที่สุดคือโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เชื่อว่าการทำงานหนักของทีมแบดมินตันทีมชาติไทยทุกคน ทั้งสมาคม ทีมงานผู้ฝึกสอน และตัวนักกีฬาที่มีเป้าหมายร่วมกันคือการคว้าเหรียญรางวัลปารีส สองพันยี่สิบสี่ กลับมาฝากชาวไทย จะประสบความสำเร็จได้ในไม่ช้า ทีมข่าวกีฬา รายงาน